สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox blox fruits นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาทำรีวิวผลเสือนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เล่นเลยนะ เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ติดทหาร แต่ตอนเนี้ยปลดแล้วผมสามารถทำได้แหละ อ่า ผมก็คงจะเล่นยาวๆนะ ช่วงนี้ วันนี้ก็จะมารีวิวผลเสือนะครับ คือมันก็มีหลายช่องนะที่ทำมาแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนเนี้ยมันทำให้ผลตื่นได้หรือยัง เออ แต่ก็ทำทำไปก่อน เพื่อมันจะสามารถทำให้ผลตื่นได้แล้วนะ อันนี้ไม่รู้นะครับ เดาๆเฉยๆอ่ะเราก็จะมาดูกัน อ่ะ มาถึงนะครับผลเสือ ไม่ต้องแปลงร่างก็ได้นะครับ สามารถใช้ skill ได้นะ ผลเสือโอเคอย่าง skill แรกนะครับ skill C นะ Finger Revolver นะครับ ก็เหมือนกับการ มันคือการปล่อยหมัดรัวๆนะครับ แล้วก็หมัดสุดท้ายอ่ะ มันจะมีลูกไฟนะครับ มันจะเป็นเพลิงนะ เนี่ย ประมาณนี้ โอเค ส่วน skill ที่สองนะครับ เป็นการเตะเหมือนปล่อยเท้าวายุนะครับ เออ มันเหมือนเท้าวายุอ่ะ เนี่ย มันเหมือนเท้าวายุนะครับ ถ้าศัตรูโดนนะ มันก็จะติดแล้วก็ตามลมเมื่อกี้ไป แล้วก็ลอยขึ้นไปนะครับ เอาไว้ combo นะ skill เนี้ย skill X นะครับ skill X เออ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเป็น skill C นะครับ skill นี้ก็ดีหน่อยนะ เป็น skill หมู่ด้วย เหมือนแบบกระโดดไปข้างๆนะ คือมันเป็น skill ที่แบบมันมันเร็วมากนะครับ เออ มันมองไม่ทันอะกระโดดไปกระโดดมานะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายอะทุบไปที่พื้นเลย ตรงๆนะครับ ประมาณนั้น มันมองตามทัน คือมันมองยากมากนะ skill อะเออ แต่ถือว่ามันเป็น skill สำหรับ พี วี พี นะครับ พี วี พี นี่คือดีมาก ต่อไปเป็น skill F นะครับ skill F นะ มันเหมือนกับการพุ่งไปเฉยๆนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะมันทำความเสียหายด้วยนะครับ เออ ตอนจังหวะที่มันพุ่งไปอะมันทำความเสียหายด้วยนะ ใครที่อยู่ในระยะ มันจะสร้าง damage นะครับ เออ skill นี้นะ ต่อไปนะครับ เป็นการแปลงร่าง skill V ซึ่งในระหว่างแปลงร่างนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆอ่ะ มันจะได้รับ damage เหมือนกันนะ เหมือนผลพระตื่นแล้วอ่ะ เออ มันก็จะมี damage ประมาณนั้น สามารถแปลงได้ยาวๆนะครับ เออ คือแปลกมากนะ มันตามหลักแล้วมันไม่ควรแปลงร่างได้ยาวๆนะครับ แต่ว่าผลเสือสามารถทำได้ เออ แปลกนะ แล้วต่อไปก็ skill นะครับ skill ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่อาจจะแรงขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ คือตอนเนี้ยผมไม่รู้นะว่าทำไมอ่ะ มันถึงไม่มี damage บอกว่ามันแรงเท่าไหร่ ปกติมันจะมี damage รวมใช่ปะ แต่ตอนเนี้ยมันไม่มี ผมลองไปตั้งค่าแล้ว มันไม่เจอนะครับ มันไม่มีขึ้นว่า damage รวมอ่ะ เออ ตอนนี้ก็เลยงงเหมือนกันนะ มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ปีหนึ่งนะไม่ได้เล่น อ่ะ ก็มาลองดูนะครับ skill ที่หนึ่ง อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องกดค้างนะครับ ถ้าไม่กดค้างมันจะปล่อยได้ไม่ไม่นานนะ เนี่ย ถ้าไม่กดค้างนะ คือมันก็จะปล่อยลูกไฟไปเลยทีเดียว เป็นการต่อยเหมือนแบบต่อยแรงๆอ่ะ ครั้งสุดท้าย เออ มันจะเป็นไฟนะครับ อ่ะ ต่อไป skill สองก็เหมือนเดิมครับ ปล่อยเท้าวายุออกไป เนี่ยแค่เนี้ย แต่คือมันต้องมี monster อยู่นะ มันถึงจะแบบดีกว่านี้นะ อ่ะ ต่อไป skill C นะครับ skill นี้มันจะดีกว่าตอนร่างคนนะ คือมันจะมีไฟด้วย น่าจะแรงขึ้นนะ เออ มันทำให้แรงขึ้น แต่ว่าเหมือนมันจะเห็นชัดขึ้นนะครับ เห็นปะ เหมือนมันกระโดดไปในอากาศ ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็กระแทกตุ้มประมาณเนี้ย แล้วก็สุดท้าย skill F นะครับ แค่พุ่งไปเฉย แต่ว่าสร้าง damage เหมือนเดิมนะ มันสร้าง damage ด้วย ต่อไปเป็นโจมตีธรรมดานะครับ จะมีทั้งหมด สี่ระยะนะครับ ระยะแรกนะ ต่อยมาซ้ายนะครับ ต่อยมาขวา เท้า แล้วก็นี่ ไอ้ครั้งสุดท้ายไม่รู้ว่ามันคือยังไงนะ แบบปล่อยคลื่นพลังรอบๆตัวหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แต่คือมีทั้งหมดสี่ stage ครับ ต่อยมาซ้าย มาขวา แล้วก็เท้า แล้วก็ระเบิดพลัง ซึ่งถ้าอยู่ในระยะก็คือจะโดนครับ เป็นผลที่ผมว่าฟาร์มดีนะ เนี่ยเดี๋ยวไปหา monster ให้ดูเป็นผลที่ผมว่าฟาร์มง่ายมาก เนี่ย แล้วคือ monster อ่ะ เข้าใกล้เราไม่ได้เลยครับ คือมันโกงมากนะ เนี่ยถ้าเรากดตีอ่ะ คือ monster เข้าใกล้เราไม่ได้ โกงแบบโกงอ่ะ คือถ้า monster ตัวไหนมันไม่มี skill อ่ะ ทำอะไรเราไม่ได้เลยนะ แล้วก็มีชาร์จด้วยนะครับ ข้างล่างอ่ะ มันมีชาร์จด้วยนะ เต็มแล้วไม่รู้จะทำอะไรได้นะ เออ แต่ก็น่าจะแบบทำให้แรงขึ้นหรือความเร็วเพิ่มขึ้นหรืออะไรประมาณนั้นแหละ แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก อ่าเนี่ยคือเท้าวายุนะครับ แล้วคน ศัตรูก็จะลอยขึ้นไปนะครับ ถ้าโดนนะ อ่าดูไหมนะครับ เห็นปะมันก็จะลอยขึ้นไป เออประมาณนี้ นี่ skill F นะครับ พุ่งไปเหมือนจะไปแบบไปเตะด้วยอ่ะ เออ เดี๋ยวดู skill C ใหม่นะครับ คือถ้าใครอยู่ในระยะนะครับ มันจะแบบโดนด้วยตอนที่มันเด้งซ้ายขวา ดูนะครับ เนี่ยเหมือนล็อกเป้าด้วยนะ มันมันล็อกเป้านะครับ อ่าเดี๋ยวดู skill F ใหม่ พุ่งเข้าไปเตะนะ ถ้าเท่าที่ผมดูนะ มันพุ่งเข้าไปเตะครับ เออประมาณนั้น คือถ้าสมมติไม่มีใครอยู่ในระยะใช่ปะ มันก็จะ ไม่มีผลครับ มันก็เหมือนพุ่งไปธรรมดานะ ถ้าไม่มีคนอยู่ในระยะ เออประมาณนั้น และข้อดีข้อหนึ่งเลยนะครับ ที่มันดีมากๆเลยนะ คือ มันรีไวมากครับ มันรีโคตรไว น่าจะโปรนะครับเนี่ยพวกนี้โปร โปรอะไร มาฟาร์มนะครับ มันรีไวมาก skill อะ cooldown ไวมาก ก็ สำหรับผลเสือก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หายากอยู่พอสมควรนะผลเสือ เออ อันนี้บังเอิญนะครับ คือมัน drop เว้ย บังเอิญคือผมไปเจอตอนจังหวะมัน drop แล้วผมก็เก็บมา ได้ผลเสือพอดี ใช่ ใช่ป่าวะ หรือจำผิดวะ หรือสุ่มวะ อ๋อ สุ่มได้นะครับ ผลเสือผมสุ่มได้ เออ เป็นอะไรที่แบบว่าโชคดีมาก แม่งสุ่มได้เฉย ผมสุ่มพร้อมเพื่อนอ่ะ เออ มันสุ่มได้ผลเสือนะครับ อันนี้ ไอ ดี เพื่อนครับ สุ่มได้ผลเสือ เออ ถือว่าดีอะ ต่อไปครั้งหน้า น่าจะผมจะทำประมาณ ผลเสือสู้กับเจ้าทะเลนะครับ ลองดูดิจะสู้ได้ปะ สามเวสหนึ่งนะครับ ลองดูนะ เผื่อจะสู้ไม่ได้ อาจจะสู้ไม่ได้ ถ้าสมมติ skill มันแบบ ถ้า skill มันล็อกอะมันจะสู้ไม่ได้ครับ ไม่มีทางสู้ได้แน่นอน เดี๋ยวรอดูครับ